อ่าวันนี้เราอยู่ที่ร้าน one hundred Coffee Shop นะครับ เป็นร้านกาแฟนะ ดูจากภายนอกนะครับ แต่จริงๆวันนี้เรามารับน้องนะ มารับต้นไม้นี่แอบเห็นใช่ไหม ช้างเหลืองนะครับ
ใช่
วันนี้เรามาแอบรับน้องพอดีภรรยาเอฟไว้
แล้วก็
ที่นี่คือ
อัน
ที่นี่คือบางเลน
อันนี้เขาโดนแสงร้อน
ที่นี่คือบางเลนนี่ มีเห็นไหม มีต้นไม้
พยายามเฉลี่ย
สวยๆเยอะแยะมากมายก็
เฉลี่ยจริงๆมีสองสายพันธุ์
ถ้าสนใจก็ดูได้ในช่องชื่อคุณสายลมนะครับ
จะมีตัว
คุณสายลมเป็นเจ้าของร้านนะ
บอส
อันนี้ถ้าใครเห็นไม้ก็จะรู้ว่าไม้แต่ละพันธุ์เนี่ย
แต่เป็นบอสซีนะข้อยาวไปเลย
รุ่นอะไรบ้าง
จะเป็นไม้ไม้สวย มันจะไม่ยาก
อันนี้น่าจะเป็นมอนมิ้นนะ น่าจะเป็นมอนมิ้น
จะแข็งแรงกว่าเขาก็จะแข็งแรงแล้วใบหนากว่าแล้วถ้าเกิดคนแบบว่า
สวยมาก นะครับ อันนั้นก็น่าจะเป็นพวกตระกูลมิ้น โอ้โห อันนั้นอีพีเหรอ
ไม่เป็นคนชอบสีจัด
ใหญ่มาก
เขาจะไม่ happy
ใหญ่มาก
แต่หนูว่าคัดไม้ก็
โอ้ใหญ่มาก
บอลบอล
อุ้ยอันนี้สวย
ข้อยาวตรงๆที่
นี่ให้ดูให้ดู อันนี้น่าจะเป็นเหมือน
เนี่ยค่ะอย่างตัวเนี้ยก็คือว่านี่นี่วางข้อแม่มาแล้ว
คล้ายๆโจปีไอ หรือกางเขนมันจะคล้ายๆกันไม้พวกนี้
เขาก็จะแบบแข็งๆอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นบอสีเนี่ยข้อจะยาวๆใบอ่อนกลวย เนี่ย
อันนี้น่าเป็นอะไรเล็กเชเลน่าหรือเปล่า
เนี่ยค่ะสวย ใช่แต่ว่าด้วยด้วยความสีไม่เข้มจัดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวถามเขาก่อน พอดีเขากำลังคุยกันอยู่
แต่จริงๆเขา สามารถเข้มได้นะคะเขาสีสามารถสีจัดได้แต่ว่า
เดี๋ยวไปขัดจังหวะเขา
เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะออกเหลือง
นี่แต่วันนี้เรามารับน้องนี่
เหลืองแก่
วันนี้มารับน้องกี่ใบนะน้องกี่ใบ
สองใบแล้วก็
น้องสองใบนี่
หลอด
เก่งมากเลยอะ
หลอดแทงมาก
เอฟปุ๊บเจ้าของเขาก็ อบให้ด้วยใจดีมาก
ลากทะลุกระถางแล้ว
อ่าลากทะลุกระถางแล้ว วันนี้ก็เดินทางมารับพ่ออยู่ในช่วงปีใหม่นะครับ เราก็หยุดงานกันนี่ก็เป็น ฝูง ก้านส้มด่าง นี่
นี่สวยนะ
โหนี่เขาดูแลอย่างดีเลยนะ
ไม่อะไร
ดูแลอย่างดี
ค่ะนี่ที่วันนั้นเราคุยกันว่า
เออ
เขามีสองหลอดนะคะใช่ปะ
ดูแลอย่างดีอุ้ยอันนี้สวยมาก
แล้วอย่างนี้เราจะโตพร้อมกันไหมคะ ไม่ค่ะเขาเขาจะมีอันนึงโตก่อนแล้วอันนึงก็อาจจะรอหรือว่าอย่างมากก็เปิดแค่ใบเดียวแล้วก็
สวยมาก อันนี้คาราเมลมาเบิล
ค้างอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะยอดใหม่จะถูกตัด
อ๋อ อันนี้จะเป็นเหมือน
ไม่บอกนี่
เหมือนถังพลาสติก
เขาไปต่อเขาไปต่อยอดได้
อุ้ยพี่เหมียว
เขาไปลุงขายการต่อยอด
อันนี้ให้ดูรอบๆ นี่น่าจะมอนเหลือง ใบบึ้มเลย ใบบึ้ม
ยอดน่าจะแทงยอดช้ากว่า
พวกนี้คือมีเจ้าของหมดแล้วใช่ไหมครับ
เอ่อ
โอ้ต้นนั้นก็สวยนะหญิง
ถ้าถ้าถ้าเป็นก้านส้มมีเจ้าของหมดค่ะ
ก้านส้มมีเจ้าของหมดแล้วนะครับ โอเค
ก้านส้มถ้าตัดที่นี่จะถูกจอง
อืม
ไม่รู้เพราะอะไร
โอ้โห คือไม่แปลกเลยที่ถูกจอง เพราะว่ามาเห็นของจริงนี่คือดูแลอย่างดี
ก็ก็จะทำรากแล้วก็
อันนี้ยาก
จะจะถ่ายรูปให้เขาดูตลอด
เดี๋ยวผมจะแปะแปะเพจคุณสายลมไว้ให้
จะไม่
เผื่อใครชอบต้นไม้เข้าไปแอบดูเขา
เพราะว่าจะจะดูแลคล้ายๆเหมือนแบบว่า
นี่
เหมือน
สวยเลย
อย่างอย่างต้นไม้เขาก็จะอยู่เฉพาะกล่องเราจะแก้ปัญหาได้เฉพาะต้น
ที่จะบอกว่าแบบ มันผิดคาดอะนึกออกไหมคือเรามีความรู้สึกว่าแบบไม้วางท่อเนี่ยนานมากเลยกว่ากว่าหน่อจะงอกแต่อันนี้มาแบบงงเลย
อ๋อ อันเนี้ยเขาลากโอเคด้วยแหละค่ะ แต่แต่ว่า แต่แต่ว่าก็
อ่า วันนี้ก็รับน้องกลับบ้านกัน
ก็เร็วประมาณนึงเดี๋ยวหนูเอาเอากระถางไอ้นั่นเข้าให้
ต้องมียาดีแน่
อ่า ปักหมุด ถ้าปักหมุดนี่ เอ่อ search จากมือถือ iPhone จะมาง่ายกว่า เพราะบางที Google Maps เขาจะพาอ้อมมาหน่อย เดี๋ยวพามาดูโซนไม้เขียว อือหือ ต้นนี้ เทพมาก ไม่รู้ต้นอะไร แต่ใบสวยๆ ใครรู้ช่วยเขียนคอมเมนต์มาหน่อย ใครรู้ช่วยเขียนคอมเมนต์มาหน่อย อันนี้มอน อันนี้มันมอนโอเชียนหรือเปล่า ใบมันด่างๆ เดี๋ยวต้องให้ลูกพี่มา confirm ถิง อันนี้มอนโอเชียนหรือเปล่าเนี่ย ใบใบมันเหลืองๆแบบเนี้ย
ตัวนี้เป็นไม้เมล็ดค่ะ
โอเชียนมิ้นท์ป่ะครับ
ไม่ไม่โอเคนี้เป็นไม้เมล็ด เอ่อระบุชื่อไม่ได้
อ๋อ
แต่คาดว่าน่าจะเป็น
อ๋อ อันนี้ก้านส้มแต่ไม่ด่าง
มันไม่ใช่กิโลกินเพราะว่าใบล่างเขาเปลี่ยนไปทำเหลืองได้ ถ้ากิโลกินใบล่างจะไม่เหลือง
อ๋อครับ อันนี้พวกไทคอนโอ้ไทคอนบึ้มเลย
เขาก็เป็นไม้เมล็ดถ้าเทียบเทียบแล้ว มอนสเตล่าเดลิโอซาล่ะ yellow
ๆอื
อ๋อ ตัว yellow
ม
ค่ะ แต่ไม่เรียก aureus นะคะ จะเรียก yellow ของไทย ถ้าของถ้าของญี่ปุ่นก็จะเรียก
สวย
ถ้าของญี่ปุ่นเขาก็จะเรียก อ่า อะไรนะที่เขาเรียกกัน
สวยเนาะ
เออมาลาลีเหรอมาลาลี
ใช่มาเลรี
อันนี้ถ้าถ้าฝากเพจร้านแล้วคนดูจะเข้าไปดูนี่เข้าไป search ชื่ออะไรนะ Facebook ชื่ออะไรนะฮะ
อ๋อ one hundred house plant ค่ะ
one hundred ก็คือเลขหนึ่งร้อย house plant house plant เดี๋ยวจะเขียนเขียนตัวหนังสือไว้ให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ชื่อชื่อชื่อที่เราที่ที่นี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อันนี้เดี๋ยว
มันบางทีมันก็
เจ้าของบ้านจะพาไปดูห้องลับห้องลับ
ก็ถนัดด้วย แต่วันนั้นหนูไปเห็นของ
นี่คือห้องลับห้องลับเป็นโรงอบ
อันนี้ยังสวยที่บ้านเลื้อยเป็นของพวกนี้กันนะ
อือหือ สวยมาก สวยมาก
มีเพิ่งสังเกตว่าเขาจะ
คือจะบอกว่า
อันนี้คือเป็นโรงรัก
กลายสองใบพร้อมกัน
สวยมาก
อ๋อจงอางด่าง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นไฟ
ใช่ไหม
ใบเด็ก
เด็ก
ไฟเด็ก
หนูจะไม่ค่อยเลี้ยงอะโลว่าเป็นอะไรกับอะโลอย่างอันนี้เขาจะด่างสองใบพร้อมกันแล้วเราแบบไม่งงอยู่ดีๆมาเป็นอย่างนี้ได้ไง
อ๋อ มีเครื่องพ่นหมอก
ใบหนามากอ่ะ
เฮ้ย
ที่บ้านเลี้ยงใบไม่หนาค่ะแล้ว
อนุบาลไม้ เพิ่งเคยเห็นใส่ออกซิเจนด้วย
เลี้ยงแบบตามใจธรรมชาติ
โอ้
บอกว่าเป็นแรง
มี มิน
โอ้โห
บันดาลใจ
มินก็อยู่ออกซิเจนกันนะ
เดี๋ยวจะกลับไปเลี้ยง
สวยมาก
ไปใหม่ให้มันสวยแล้วเรา
หนูเคยเลี้ยงได้ใบแบบ
ต้นนี้บอกเลยอลังการงานสร้าง
ด้านข้างอ่ะเป็นห้างอื่นแต่ว่าด้านข้างของรถเมล์
อลังการงานสร้าง นี่ดูมือทาบมือ โอ้โห สุดๆ ใหญ่มาก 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 ที่นี่คือร้านกาแฟ หนึ่งร้อย Coffee นะครับ อยู่ที่ตรงนี้คือเขาเรียกว่าอะไรบางเลนใช่ไหมครับ
ค่ะตำบลบางปลาอำเภอบางเลน
บางปลาบางเลนนะครับ นครปฐมนะครับ
นี่หน่อแตกมาตึม
อืม อันนี้คือมอนมินหรือเปล่า
ไม่ใช่อ่ะ
เป็นอาโบค่ะ
อัลโบ
แต่ว่าเขาปรับสวยเกินไป เนี่ยมันมีอันนี้จะสวยมาก
โอ้โห ผิง ใบนี้ใบเบ้อเร่อเลยอะ
นั่นค่ะนั่นต้นมันมินที่ลงล่าสุดแต่ว่าต้องตามใบไป
อ๋อ
เห็นเห็นหนูลงประมูลล่าสุดนะ
สวยมากอะ
แต่ว่า สวยอะค่ะ
ข้างในนี้บรรยากาศแบบโรงเรือนจริงๆมีพัดลมระบายอากาศ
จะบอกว่าไม่กล้าเข้าไปส่องข้าง
มีเครื่องพ่นหมอกมีพัดลม
อะไรนะคะ
แบบ
แล้วก็
ใหญ่จนแบบว่าอย่าอย่าเหยียบแต่ราคาคนอะมีเงินไม่ถึงแสน
มีบ่อน้ำด้วย ดูแบบ ชุ่มชื้นมาก
พี่หนูเคย
อันนี้พื้นเขาปูด้วยหินโอ้โหหินหินแผ่นใหญ่มากนะ
เขาเลี้ยงนี้มาของคนร้องเรียนหรือคนที่เขา
อืม
หินแผ่นใหญ่มาก
คนที่เขาแบบว่า เหมือน
จินนี่ด่าง โอ้โหเมื่อก่อนอย่างแพงเลย
ชอบชอบเลี้ยงแต่ไม่ชอบขายเนี่ยค่ะ
อืม
เมื่อก่อนอย่างแพง
เขาก็ ปล่อยไม่
อาดัมโซนี่
อันไหนหนูปล่อยถูกได้หนูก็ปล่อยถูก
ผิงอันนี้ชื่ออะไรนะ
แต่หนูอากาหนูว่าแต่หนูเพิ่ง
คือระเบิด
ภูระเบิดด่าง
แต่ว่าหนูหนูก็ขึ้นชื่อว่าเขามาแน่
ใช่นะแต่ว่าโอเค
สวยสวยสวย
เพราะอะไรรู้ไหมบ้านมันสวย
คุณภาพ
เผื่อใครสนใจก็นี่เข้ามาดูเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้
คือ จริงๆเวลาเราจะ
โอ้โห ก้านส้มนี่ประทับใจมาก ใหญ่บึ้ม
แบบขายถูกอะ
มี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 คนมาถามหนูว่าทำไมกล้าเข้าซื้อแบบคนที่ปลูกต้นไม้มาแม่คือ
ใหญ่มาก
คือคือรับมาแล้วก็
เจ้าของร้านนี่คือคุณสายลมนะคุณลม
โดยไม่ได้ดูว่าจะต้องดูแลยังไงแล้วบอกว่าแล้วพอเกิดปัญหาทุกคนจะกลายเป็นว่าพวกคุณไม่ดู
ร้านกาแฟนี่คือจะเป็นร้านกาแฟที่อยู่ในปั๊ม
อะไร
ปั๊มส่วนตัวของที่บ้านที่เขาเปิดอยู่แล้ว
มาถึง
นี่ คาราเมลมาเบิล คาราเมลมาเบิล ที่บ้านผม
อ๋อ
เสร็จแล้วเลยเรื่อย
กำลังภรรยากำลังศึกษาเลี้ยงยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่
แต่ยังดีที่แบบว่า
ต้องขอคำแนะนำอีกเยอะ
เขารับผิดชอบ
เขาชอบให้
รับผิดชอบนะแต่ว่าจะบอกว่าที่รับผิดชอบ
สวยจริงสวยจริง
นานไหมคะ
คือ
โอ้ถ้าใครเห็นใครเป็นคนชอบไม้ชอบก้านส้มด่างชอบไม้ด่างแบบแพงๆนะโหคุณดูคลิปนี้เนี่ยไม่ผิดหวังเลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ วันนี้ happy ไหมครับ เดินทางมาเอาไม้เองสุดยอด อันนี้ภรรยาการันตีนะครับ confirm อ่ะแล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะครับ จะพาไปทำต้นไม้อะไรที่บ้านนะครับ ปลูกต้นไม้อะไร มีวิธีการดูแลรักษาไม้ยังไง เทคนิคยังไง ใครรู้ก็เข้ามาช่วยแชร์นะ บางทีพวกผมมือใหม่นะ ก็รู้แบบ fish fish snake snake นะ งูปลาปลานะครับอ่ะก็โปรดติดตามชมนะครับ วันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปจนจบนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ